ภาคใต้ยังคงได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมต่อเนื่องหลังมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากดังนั้นทางพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่จึงได้ระดมส่งกำลังพลทหารให้ลงพื้นที่ตรวจความพร้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่เพื่อทำการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายสิ่งของและเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ยังคงติดอยู่ในน้ำพร้อมอำนวยความสะดวกในการสัญจรบนท้องถนนทั้งสามจังหวัดแล้วได้แก่นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และสงขลา สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ได้สัมภาษณ์นายวิชวุทย์ จินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ระบุถึงสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ว่าล่าสุดภาพรวมน้ำท่วมได้คลี่คลายไปแล้วสี่อำเภอคืออำเภอดอนสักอำเภอท่าชนะอำเภอไชยาอำเภอท่าฉางขณะที่อีกเก้าอำเภอยังคงมีน้ำท่วมขังบางจุดได้แก่พระแสงชัยบุรีเวียงสะเคียนซาบ้านนาสารบ้านนาเดิมพุนพินเกาะสมุยและเกาะพะงันพบว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึงวันที่ สอง ธันวาคมประชาชนได้รับความเสียหายกว่า หนึ่งหมื่น ครัวเรือนโดยทางจังหวัดได้เข้าไปสำรวจและทำการช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นทั้งการมอบถุงยางชีพโรงครัวต่างๆรวมไปถึงทหารก็ได้มาช่วยผู้ประสบภัยขนย้ายสิ่งของด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามได้มีการเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลโดยเร็วที่สุดประกอบกับติดตั้งเครื่องสูบน้ำและเรือท้องแบนในแต่ละจุด อีกทั้งยังได้แจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดรวมไปถึงได้ส่งเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมกำลังพลและอุปกรณ์เพื่อรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยพบว่าเป็นปริมาณน้ำที่ไหลผ่านมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นต้น นอกจากนี้ทางสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ยังได้สัมภาษณ์นายชวลิต นิธรรัตน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.จังหวัดสงขลาได้บอกถึงสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ว่าแม้ว่าล่าสุดปริมาณน้ำจะลดลงตามลำดับแล้วแต่ทางจังหวัดก็ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้ริมทะเลให้ระมัดระวังในการสัญจรไปมาเป็นพิเศษอีกด้วยประกอบกับมีการส่งเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะวันที่ เก้าถึงสิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้คาดว่าจะมีพายุมรสุมมาอีกครั้งดังนั้นจึงมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำไปยังจุดต่างๆและเตรียมพร้อมทั้งกำลังทหารอุปกรณ์ต่างๆไว้ในเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้พบว่าบ้านเรือนประชาชนนั้นได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยเพราะปริมาณน้ำคงที่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเนื่องจากส่วนใหญ่พื้นที่การเกษตรจะถูกน้ำท่วมมากกว่าประกอบกับน้ำได้ไหลลงสู่ทะเลอย่างคล่องตัวซึ่งทางจังหวัดก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เข้าไปสำรวจช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยในครั้งนี้แล้วซึ่งพบว่าปริมาณน้ำส่วนใหญ่ที่เข้ามาในพื้นที่นั้นได้ไหลผ่านมาจากจังหวัดพัทลุงที่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามอุทกภัยในครั้งนี้ส่งผลให้จังหวัดภาคใต้ได้รับผลกระทบอย่างหนักทั้งบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรโดยพ่อเมืองและทางปภ.ต้องเร่งเข้าไปสำรวจช่วยเหลือเยียวยาประชาชนให้ทั่วถึงและมากที่สุด